สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการจัดการกับหญ้านะคะ ที่ขึ้นรกแบบนี้นะคะ เราวางกระถางไว้ตรงไหนเนี่ยบางทีเนี่ยขึ้นจนมองไม่เห็นกระถางเลยค่ะ แถมก็ถอนยากแบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรดีๆที่เราไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องฉีด ไม่ต้องถอนด้วยนะคะ แถมว่าหญ้าเนี่ยหายนานเลยค่ะ หายนานจนลืมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราใช้อะไรสำหรับการจัดการกับหญ้าพวกนี้กันค่ะ และที่เห็นนี่นะคะก็คือตัวช่วยในการจัดการป้องกันกำจัดหญ้าของเราเองนะคะ ก็คือที่เห็นนี่ก็คือถุงขยะนะคะ สีดำนะคะ เน้นสีดำเลยถ้าท่านผู้ชมไม่ใช้ถุงขยะก็เอาถุงอะไรก็ได้นะคะ หนาหน่อยที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แสงไม่เข้าถึงค่ะ เมื่อได้ถุงขยะมาแบบนี้นะคะ เราจะทำการ ตัด ตรงตูดถุงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ถุงเนี่ยแผ่กว้างที่สุดค่ะ หลังจากตัดถุงแบบนี้ก็ตัด ตามรอยนะคะ มันจะง่าย ตัดตามรอยขึ้นไปด้านบนค่ะ แค่ด้านเดียวก็พอนะคะ สำหรับถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่กว้างๆมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ถุงหลายๆถุงได้นะ แต่ถ้า อยากจะสะดวกก็คือไปหาซื้อถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่มาใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปวางกันให้ดูเลยนะคะว่าเราวางแบบไหนกันค่ะ ซึ่งที่ตรงนี้นะคะเป็นหญ้าแพรกค่ะ ก็คือหญ้าแพรกพวกนี้เนี่ยเราถางไปแล้วมันก็ขึ้นอีกนะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็น แบบว่า เป็นมีหินมีหินแบบนี้ด้วย อย่างนี้ด้วยนะคะเนี่ยก็คือมันจะ เนี่ยหินแบบนี้ ซึ่งหินแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราถากยากด้วยนะคะ ดาวก็จะใช้ตัวช่วยนี่เลย ซึ่งแถวนี้นะคะเราเคยทั้งถากทั้งใช้ตัวช่วยในการฉีดนะคะ ต่างๆนานาแล้วหญ้าตายไปพักนึงเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่าเวลาเขาได้ฝนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรอบๆแถวนี้ก็ยังมีเม็ดหญ้าลอยฟุ้งไปทั่วนะคะ พอเม็ดหญ้าหล่นลงมาเนี่ยหญ้าก็ขึ้นอีกค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการวางพลาสติกดำของดาวกันค่ะ สำหรับการวางนะคะ วางให้แผ่เต็มพื้นที่เลยค่ะแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราวางเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็หาต้นไม้มาวางทับได้เลยค่ะ อันนี้เราอาจจะหาต้นไม้มาวางทับเต็มพื้นที่เลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะวางมุมมุมไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพอหญ้าแห้งเหี่ยวไปนะคะ เขาก็จะยุบยุบลงไปเองค่ะ นี่นะคะ เราจะให้ดูที่เราทำไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมของ ผ้าใบสีดำที่เราวางไว้นะ ก็จะเห็นว่าหญ้าเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะคะ เป็นหญ้าแพรกแล้วก็หญ้าต่างๆเนี่ยขึ้นเต็มเลย กำจัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก็มาใหม่ค่ะ แต่ตรงที่เราทำการปูผ้าใบสีดำไว้นะคะ นี่จะให้ดู จะไม่มีหญ้าขึ้นนะคะ จนกว่าเราจะเอาผ้าใบออกค่ะ แล้วก็ผ้าใบสีดำแบบนี้นะคะ จะต้อง มีรูด้วยค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามีรู เพื่อช่วยระบายน้ำค่ะ แล้วก็ อีกอย่างของข้อดีนะคะ ของการวางผ้าใบแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะกวาดได้ด้วยนะคะ ตรงที่เป็นมุมแบบนี้นะคะ ตรงนี้ดาวก็จะใช้เป็นเนี่ยค่ะ ตรงนี้แถวนี้นะคะ ดาวจะใช้เป็นถุงขยะสีดำนะคะ ก็คือดาวจะเอามาปูแล้วก็วางต้นไม้ไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราวางไว้บนดินเลยเนี่ย พอเรารดน้ำนะคะ หญ้าก็ขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าดินชื้นนะคะ เอาหญ้าไม่อยู่แน่นอน เพราะว่า เม็ดหญ้าแถวนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ แถวนี้นะคะ ดาวก็เนี่ยค่ะ เป็นถุงขยะสีดำนะคะ เอามาวางเสร็จแล้วก็เอาต้นไม้ของเรานะคะ วางพาดลงไปอีกทีค่ะ อย่าลืมนะคะทำรูไว้ด้วย หรือว่า เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าถุงขยะ ของดาวนะคะ ขาดขาดเขิดเขิดแบบนี้นะคะ สามารถเอามาใช้ได้เนี่ยค่ะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ถุงขยะนะคะ เราวางต้นไม้ไว้แบบนี้ รดน้ำยังไงหญ้าก็ขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงขยะนะคะ ที่เรา เอามาปูปูไว้ตรงนี้ค่ะ ขาดขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ้าใบแถวนี้เนี่ย ผ้าใบสีดำแบบนี้นะคะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยดาวเคยเลี้ยงกุ้ง สมัยนั้นเรียกว่ากุ้งกล้ามแดงหรือเปล่า เออใช่ กุ้งกล้ามแดงค่ะ แล้วทีนี้ขุดบ่อนะคะ ก็เอามาปูสำหรับเลี้ยงกุ้งค่ะ แต่ว่าเลิกเลี้ยงไปแล้วนะคะ ก็เลยเก็บผ้าใบไว้ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการป้องกันหญ้าแบบนี้ได้ค่ะ เพราะว่าดาวปลูกในปริมาณที่เยอะนะคะ จะต้องใช้พื้นที่กว้างหน่อยก็ใช้เยอะหน่อยค่ะก็จะเห็นว่านะคะในส่วนที่ผ้าใบมาไม่ถึงเนี่ยหญ้าขึ้นตรึมเลยค่ะ ยังไงก็เอาไม่อยู่นะคะ เพราะเป็นหญ้าแพรกตายยากค่ะ แต่ข้างในนะคะ ถ้าเราปูผ้าไว้แบบนี้นะคะ ยังไงหญ้าก็ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันไม่มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้หญ้าขึ้นได้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการจัดการกับหญ้าที่เยอะๆนะคะ เราอยากปลูกต้นไม้เราก็อยากเห็นต้นไม้ของเราสวยๆไม่มีหญ้านะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ รับรองหญ้าไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ นานด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ